สวัสดีค่ะพี่น้องสาวเจยบ้านหัวนาผ้าเลาะผ้าไงเขิบเด้อค่ะพี่น้อง
นี่เจ้านี่เจ้า เจ้าเจ้าเจ้าหนึ่งเจ้า
มื้อนี้เปลี่ยนบ่องใหม่แล้วก็หนาวหนาวค่ะพี่น้องเบิ่งเห็นข้าวโพด ปิ้ง ปิ้งข้าวโพดเห็นมานำบัดนี้นำก็เลยลองไงเขิบเบิ่งกะหมานอยู่ค่ะได้สองโตมา
อยู่ในนี้เลยเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีสุขุสุคน
นี่บ่
อากาศหนาวแห้งแห้งสิบห้าองศา
นั่น หมานหมาน
นี่ อุ้ย ไหนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
มีมีอยู่จ่ามีอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กลกลเอียน
นี่ สาม
อืม
สามโต้แล้วพี่น้องพุ่นตัวนั้นเขาไป
อืมเออมันมันพี่มันอยู่ในนี้แล้วนี่ ไม่หยังละเถอะ
มื้อนี้ก็ใส่สุดกันหนาวกันเต็มที่เลย
เออบ่ใส่แต่ใหญ่
มาใส่แต่ใหญ่ โอ้ยขี่กระตือห้องรองเท้าบูทห้อง
สองบ่
ได้หลายบ่หลายกะ เป็นกำลังใจให้เด้อเด้อค่ะพี่น้องเพราะ <laughs> เบิ่งมันหนาวจนสะอื่นแหม <laughs> ก็เบิ่งแต่ตาทองใส่ชุดก็แล้วกัน
นั่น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 
นั่น อืม หลายอยู่
นั่นนั่นมาดี
หากสิหลายซ้ำใด
แต่พอปนก็เอาแล้วมันหนาวพี่น้องเออยายหนาว
แม่งเอียง มันเขียดงูบ่
อืม
นี
ได้แล้วครั่บ
อ่า
อืม
หนาวจนปากบอกเนาะอาย
อืมได้อีกแล้วครับ
ฮึฮึไอ้ฮึ
เออ
ฮึ ฮึ แม่นบ่
เมียน
สองตัวของตัวเดียว อืม
อี
ดิลีเก้า
ผัดอันนี้มา กับปูมาดูด
อืม
หัว ห่าหอกอะไรกูน้องพี่น้อง
ได้แล้ว
อืมได้แล้วครับ
เอาเอาเอา
นี่ นี่
เออ
อืม
นี่
แตกที่ไปใส่เสีย
โอ้
ทับเอาขาขาด
เออ เค็ดเค็ดเค็ด
นั่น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 
อืมอืม
โอ้ยให้มันหลายๆเนี่ยเด้อยายสูนเด้อไล่มามองได้ไล่มาให้หมด เออหมานหมานห
นี่
อืม
มานตัวใหญ่เนาะ
นี่
ตัวใหญ่กว่า
ผมมือนี่มือขนาดเลย
โอ้ย
โอ้แม่นดอกมันหนาวมือมันจัง
บัวจับแล้วมันมือออกเลย
นี่
คือว่ามันจับคือว่ามันแหน่นคือมันบ่แหน่น
ฮะ
เลยเอาเลย
โอ้โอ้
เอาเลย
ไหน
ไอ้
โอ้
นั่นโอ้ตัวใหญ่
อืม
นี่
นี่ครับได้แล้วพี่น้อง
นี่
นี่
หมานหมานเออเออนั่นเต้าเต้าพุ่นด้วยเออเออนี่
โอ้โหตะพุ่น
หมานหมาน
ผู้ใดติด
ขอของเขาจืด
โอ้
อืม
ตกใจหมด
ทันบ่น้อพี่น้อง
ท่านแล้ว เอาพี่ทางพี่ท่านแล้ว ฮะ
อืม
ขึ้นพูนนะนี่
ไว้ปานนั้นน่ะ
ได้อีกแล้ว
เขียนมันยังละเท่านั่น
นั่น
โอ้
นั่น
เฮ้ย
นั่น
โอ้เขาเป็นของที่อยู่บ่เห็น
เขาไปในดากอีกล่ะ โอ้ย หมูตัวใหญ่
อืม พอได้จับอยู่พี่น้องพอได้อยู่
นี่ นี่
เอาเจอเอา
รัวๆ ไข่หนาวอย่าเพิ่งงัด
นั่นเอา
หลาย
เออ ติดซ่าๆนั่นดอกเขียดมัน
เนาะมันเขียนมันก็หนาวคือกันเนาะ
เออมันจัง
เขียนว่าเขาหูหนาวคือกันในเช้า
แต่มันเต้นแข็งนะกูให้กูบ่ทันดอกปั่น
เออ
อือ นี่ หมาน
ไอ้
โอ้
อือ
สองโต
ท่านบ่
อุ้ย
นั่นอืออืออือคุ้มคุ้ม
มันตัวไหนดิ ตัวนี้ นี่ท่านแล้ว
ไอ้
ห่อนอีกตัวดึง
วันนี้น้องนันไม่ได้มาน้องนันไปโรงเรียน
โอ้ รัวๆเลยค่ะ
เออ ท่าน
โอ้
อุ้ยอุ้ยไปไปจ้อยเอาไปท่านยายเอาไปท่านเออ
นี่
อืมได้ท่านแล้วพี่น้อง
ตัวพี่
สองตัวเลยนะ
เออสองตัว
เออเฮ้อ
นี่ นี่
ไหนเท่า
นี่
ให้เราจะได้คน
โอ้รัวๆ
นั่นนั่นนั่นสองเอาเอาโอ้ย
โอ้จักเขียดจักตัวไหนอุ้ย หาย
ผีมาสักผีบ่นี่
เขียดให้นี่
เขียนตัว
เขียดลงนี้แล้ว
บอกว่าตัวมันเต้นอยู่นี่
เขียด
ตัวมันเต้นอยู่นี่
เออบ่หูคือกันแต่
อุ้ย
ก็ที่ปะต้น
คอยเห็นโอ้
อืม
ไว้เจ๋งกู
ได้แล้วพี่น้อง
ไหนแต่ขา
นี่มองนี้ได้เถามองนี้ได้ไงไงสักพี่เจ้าข้ามมา
อืม อืม อืมคุ้มคุบแล้วพี่น้อง
พี่
นั่น
ทั้งพี่กับท่าน
ได้แล้วครับ
ทั้งพี่ก็มีอีกนี่
อืม
นี่นี่เด้อนี่นี่นี่ไอไอไอแนมแนมแนม
หายจ่อย
นี่
เอาหาเบิ่ง
นี่
โอ้ยบ่เอาสับ
นี่
นั่นครับ
มันดุด
เอา
นี
จับขึ้น่มานี่
โอ้ยเว้ย
ห้า
ตัวงามอยู่ครับเขียด
ห้า
อืม
โอ้
แต่มัน
คุบท่านแล้ว
วัดตุ่มมันอยู่
ไปทางไหนเฮ้ย
บ่เห็น
หู
แม่นำดู
แตกสวดสวดอยู่
มึงในจอบ่เห็นเขียดเต้น
แนมหน้านี่เนี่ยติล่ะ
แนมในหันจอมันก็จับภาพบ่ได้ อืม
ออกดอก
คุบแล้วพี่น้อง ได้แล้วครับตัวงามอยู่พี่น้องมื้อนี้เขียด
อย่างนี้ อย่างนั้นหักเลย
ซึ่งหัด
ได้แล้วพี่น้อง ฮึฮึ มื้อนี้บ่ได้เอาถุงมาครับ
โอ้มาเลยเนาะเจ้ย
บ่ได้เอากระชังมา ต้องใช้วิธีนี้ไปก่อน
เอื้อนมันมัน
นี่ครับ แก้ขัดจักมื้อก่อนพี่น้องมื้อนี้
โอ้มันมัน
น่ะ หลายอยู่ครับหม้องนี้
ตามัน
หม้องน้อยๆนี่ล่ะพี่น้อง
โอ้ยจะได้ก็หมด
งัดครับ นอนแอดแลดนี่
นะ
ฮึฮึ
ดึงเออเอาไงเดี๋ยว
ได้แล้วพี่น้อง
ไง
มันมือขึ้นดอก
ฮึ คูบอีกแล้วพี่น้อง หลายอยู่ครับหม้องนี้ก็ได้
อืม
อืม สองตัวพี่น้อง
เออมันก็มาทั้งสี่
สองตัวสองตัว
มาทั้งสี่เลยนี่
ตัวงามๆ
มองนี่เลยนี่ นี่นี่เต็มอยู่นี่
อืมคุบอีกแล้ว เรียบร้อยครับ
ประมูลหมดแล้วครับ
สองตัวพี่น้อง
หัวโตไปมันเสียไปทาง
นั่น
อุ้ยนี่มัน สองตัวบอกมีตัวเดียว ไม่เท่า
หลายตัว
หลายตัวครับพี่น้องหนึ่งตัวแล้ว
โอ้เห็นแต่หัว
เดี๋ยวซออีกก่อน
ทางไหนมันทางหุ่นบ่ มันขึ้นมาแล้ว เสีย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 
อุ้ย
อุ้ยเป็นทางไหนนอนนี่เนาะ
โดดออกมาก่อนพี่น้อง
นาน ท่านเบิ่ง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 มันได้เด้อ
กิริดก็เอาคือกันครับ
ไปไป
ผสมกันไป
เรื่องเขาเรื่องเอาอย่าง
เห็นนั่นได้เอานั่นไปแล้วครับไปแล้ว
เกียดไปว่า
ได้แล้วครับ
เออเขาไปจ่อย
โดดออกเลยพี่น้อง โดดออกก่อนเลย อืมตัวงามครับ ได้แล้ว เรียบร้อยครับ อืม ตัวงามครับเขียดมานี่ อืมปรับแล้ว ได้แล้วครับ เรียบร้อย
อู้
อืม
ตาทอง
ได้แล้วครับหลุด
อุ้ยพี่
อืม
ไป
โดดมาอีกแล้วหลุดจากตาท่องมาครับ
รอดดาก
หลอดดากว่ะ
อืม
โอ้
อืม กิริดก็มีแต่แม่ไข่ๆครับพี่น้อง
โอ้ยโผล่ออกมาดังแปะ
ธรรมดาเหตุสุดวิสัย
โผล่ออกมามันก็ดังแปะพี่น้อง
โผล่ก็บ่โผล่
อืมตาท่องกับหมานครับพี่น้อง
หมานหมาน
ได้แล้วครับพี่น้อง
ลองไปบึงเอาว่า
ไปเถอะ
ยังอีกอยู่ตัวหนึ่งครับ
ยันยันคอยว่าคอยตัวจะไปบึงเอาอีก
นั่น พออีกแล้วครับพออีกแล้วพออีกแล้วครบแล้วครับ
ก็ สูงนี่แหละ
ครบแล้ว
ตั้งแต่ไต่มัน สูงแห้งโพด
ครบแล้วได้แล้วครับพี่น้องเรียบร้อย
หลายโตอยู่นี่
เขียดอีจิก
นะ
โอ้ยข่อยยันอันนี้เจ้า
นี่นะ
โอ้
เราเราก็ยานงู
อืม นี่
แค่ตัวเอียนจากเรา
น้องน้ำเขียดอีจิก
อันนี้อันนี้เขียดโมของแท้ครับ คูบอีกแล้วพี่น้อง เรียบร้อย
เอาจะปนใหญ่หนึ่งนะ
เนาะ
ลาบ
จะถอกแล้ว
อืมคูบอีกแล้วครับ
ลาบใหญ่
ลาบใหญ่แล้วตาทอง
นี่ก็ลาบใหญ่คือกัน
อืม
อุ้ย
อืมอืมคูบแล้วคูบแล้วเรียบร้อยครับ
อุ้ย นี่
ด้านนอกเขาก็ได้มา
อืมเรียบร้อยครับ
เบิดเสืองามๆข่อย
นี่เท่านี่นี่นี่
เรียบร้อยครับ
มองนี่เท่า
ไปใส่ หัว มันจะถึงน้ำเสียมาเถอะกูเด้อ
เรียบร้อยนำเอาจนได้ครับ
ไปแต่พ่อ ว่ามันคือตาเขา
ดูดแล้วพี่น้อง
คือว่าเขา
เรียบร้อย
มันหมุนหมดล่ะ
ได้อยู่บงนี้จบอยู่บงนี้แหละค่ะพี่
ใช่
นี่
น้องมันพื้นที่ น้อยๆเนาะค่ะเนาะบ่หลาย ได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั้นบงนี้มันก็เป็นน้ำลงมันก็ บ่มีไงบ่ได้มันเสีย
คนไปเรื่อยๆ
เนี่ยพอได้กินได้ยาก็เอา
นี่แหละครับหาตามหม่องริมๆนี่แหละ
คันมื้อนี้บ่ได้อรรถรสจังไดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องคนแน่กะจัง เจ็บแขว
มันหนาว มันหนาวพี่น้อง
ยายจะไปล้างให้เห็นเนาะ
เจ็บแขว เจ็บหลำ
อืมคูบอีกแล้วพี่น้อง
นี่
ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ
มีแห้งต้นไทยไก่สิเมื่อเหือน
ตัวตรงพี่น้องตัวนี้
โอ้
งาม
ทอดจบ
ก็มื้อนี้ถือว่ามารีแลกซ์พี่น้อง
บ่รีแลกแหละหาความอบอุ่น
มาคนเขีย มาคนเขียพี่น้องวันนี้นี่แหละ
อากาศ
มาเมื่อยคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ย
ครึ้มครับ
แต่ดีอยู่ที่ว่ามันบ่ฮ้อน
ฝนตกทุกพื้นที่ล่ะพี่น้องมื้อนี้
เออ ก็มาเมื่อยคือเก่ามาไงคือเก่าเลย
รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพกันสุขุสุคนเด้อครับเด้อ ด้วยความปรารถนาดีจาก ช่องสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะและทีมงานทุกๆคนครับ
ก่อนดีก่อน
นั่นอยู่สนเจ้าซ้าย
ก่อนนั่นละ ตัวมันใหญ่ดอกตัวน้อยๆ
โอ้ยเกือบถึงโทรศัพท์กู
นะผาก นะ
เห็นบ่
บ่มีดอกโอ้ยพักกันตัว
บ่ตัวน้อยๆตัวมันใหญ่ไปดอก
มันดูดเข้าไป มองแรก
ฮึ ฮึ ไม่ฮึติดออกมาล่ะ
เห็นบ่
เห็นบ่ท่านบ่
อืม
นี่
ปกติ
ทันแล้ว
ได้แล้วครับ
พวกเหี่ยวทีเดียวมันมาเหี่ยวมือละสองเทื่อ
หมานอยู่พี่น้องมื้อนี้
อากาศมันเย็นเขาปุ่น
อืม ครบแล้วครับ
อืม
เรียบร้อย
เอาเลยเท้า
นี่ อืม
โอ้ยบ่ได้เตะซ้ำ
อืม ทันบ่น้อพี่น้อง
นั่นเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่
ทันล่ะครับ
นี่บอกว่านั่นเขาบ่อยู่ใจเตะ
เอา มื้อนี้ก็เอาเขียดแบบนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยบอกว่ามันหูใหญ่หูใหญ่
เพราะว่าบ่ได้ตั้งใจว่าสิมาตอนแรกว่าสิมาเสิร์ฟๆมึงก่อนเลยบ่ได้เอาถุงเอาอิหยังออกมานั่นนะ
มันขาด
บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ขอจักคลิป ขอคลิปเดียว
เดียว
บ่ว่ากันครับ
โอ้ยมัน
ว่าก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องก็มันสิเฮ็ดจั่งใด มันได้เขียดก็ต้องเอาแบบนี้ไปก่อนเฮ็ดแบบนี้ไปก่อนวิธีนี้ไปก่อน
เออสิเดี๋ยวก็จะไปแวะกินแหละนี่เฮ็ดกินนี่
อืมครับ
นี่
อืม
อ่าลอดช่อง
นี่ตะท้องไหลออกมา
ลอดช่องตาทองออกมา
รถช่องขา
อืม
มันบ่ทันเห็นมัน
ได้อีกแล้วครับ
เอาคนไปหลายกันสิเด้
นี่ หมานอยู่พี่น้องเอานี่ให้มึงเลย
มี นี่ ได้อยู่นี่
นี่ครับ ได้หลายเดะนี่บ่แม่นว่าน้อยๆเดะนี่หลายคักเดะนี่
เออ
ขนาดมองหาน้อยๆ
ได้ดอก
นะพอแล้วไปเฮือนแล้วค่ะพี่น้อง
พูดมาต่อใหม่ก็ได้
เอาเบิ่ง เอาพ่อ เท่านี้แหละค่ะพี่น้องพอได้กินได้อยากอยู่ได้หลายเติบอยู่นี่ของตาทองกะพอปานกันน่ะ
อืมพอ
นี่
เอาซ้ำกันนั่นแหละพี่น้อง
ประกัน
ซับๆกัน
เอาไปลาบมื้อนี้
ได้หลายเติบอยู่ ไปนี่ก็สิไปหานางพิงไผ่ดอก
หนาว
มันหนาวแฮง
ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้อง
อยากกี้ข้าวโพดกิน
ก็สิเว้าคลิปนี้แหละผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะ
นี่
เด้อ
แบบใหญ่
บางคลิปก็บ่ บางคลิปมันก็จังหวานเลยเนาะมัน
บางทีก็สู้เยี่ยม
อลุกคุกคะ ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปแล้วครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย รักนะจุ๊บจุ๊บ
บักม่วง ท้องฟ้าเป็นน้ำ
แม่น
เป็นน้ำอีหลีจักตกแห้งอยู่ไสดอกบ่มาตกทางพี่ให้เฮ็ดผึ่งขมออกแน่เนาะ มาหอดเฮือนแล้วค่ะพี่น้องมาหอดเฮือนกับฝนตกพอดีฝนลีนพอดี มาดังไฟผิงเลย
เที่ยว
หนาวอีหลี หนาวอีหลีเนาะยายเลิศเนาะ
หนาวหนาวแห้ง